กฏแห่งกรรม เรื่อง สูงวัยจิตใจแก่จิตใจถดถอย ทำไมคนสูงวัยหรือคนแก่ ที่อายุเกิน 70 ปีแล้ว มักจะอยู่อีกไม่กี่ปี ก็จะจากพวกเราไป คำตอบก็มีเหตุผล3ประการ ที่เป็นเช่นนั้น ถ้ามีใครที่อายุเกิน 70 ปี และเป็นเช่นนั้น ให้ฟังคลิปนี้ให้จบ แล้วก็รีบค่อยๆปรับตัวตาม ก็จะช่วยให้ท่านได้ผ่านพ้นช่วงวิกฤตนั้นไปได้ มีผลจากการวิจัยได้สรุปไว้ดี คนที่มีอายุ 70 ปีขึ้นไปนั้น จะต้องดำเนินชีวิตต่อไปให้ได้ บางคน ก็ยากยิ่งนัก เพราะในช่วงอายุ 70 ถึง 75 ปีนั้น สภาพของร่างกายของตนก็จะทรุดโทรมลงอย่างรวดเร็ว เนื่องจาก3ประการต่อไปนี้ ประการที่1ก็คือเรื่องของจิตใจแก่หรือจิตใจถดถอยนั่นแหละ จิตใจที่ท้อแท้ถดถอย ทำให้ร่างกายที่ยังไม่ถึงเวลาถดถอย จะถดถอยก่อนเวลาเพราะจิตใจเป็นเหตุ การที่จิตใจท้อแท้ถดถอยก็จะส่งผลให้อารมณ์ความรู้สึก สภาพร่างกายย่ำแย่ไปอีกด้วย จะเกิดการไม่สบายใจ จึงไม่มีความสุขไม่หลั่งฮอร์โมนแห่งความสุขอายุก็จะสั้นลงไปอีกด้วย ประการที่2คือ การสูญเสียความมั่นใจ คนที่มีอายุเกิน70ปี มักจะขาดความมั่นใจสูงคิดว่าตนเองไม่มีความสามารถไม่สามารถตามทันโลกหรือตามทันสังคมในสมัยใหม่นี้ได้ มักคิดเอาเองว่า ถูกสังคมทอดทิ้งเสียแล้ว เขาจะยิ่งรู้สึกว่าตนเองไร้ค่า ตนเองไม่มีประโยชน์เลย ในโลกที่ก้าวกระโดดเช่นนี้ เช่นตนเองไม่สามารถชำระเงินผ่านมือถือได้ หรือใช้เครื่องมือที่สังคมกำลังใช้กันอยู่ได้ ก้าวไม่ทันโลกใบนี้ไปไม่เป็น และแย่ยิ่งกว่านั้น ยังรู้สึกถูกลูกๆหลานๆทอดทิ้งอีก คุยไม่รู้เรื่องกับลูกหลานยุคปัจจุบันตามไม่ทันลูกหลานอีก ยิ่งทำให้ อยากจะอยู่ตามลำพังมากยิ่งขึ้น ไม่พูดไม่คุยกับใครเก็บตัว สถานการณ์แบบนี้ถ้าปล่อยไว้ อาจจะทำให้เจ็บป่วยได้ง่าย เพราะสภาพจิตใจที่หมดหวัง คนในกลุ่มนี้มักจะคิดถึงคู่ของตนที่จากไปแล้วบ้าง ขาดคู่ชวนคุย ขาดคู่ชวนคิด ชีวิตไม่เหมือนเดิม เกิดอาการชะงักงัน จะดำเนินชีวิตต่อไปก็ได้ยาก ถ้าไม่สามารถปรับตัวได้ ไม่นานนักก็จะเห็นคนหนึ่ง ที่เพิ่งจากไป ไม่นานอีก อีกคนก็จะมาจากไปอีกด้วย เช่นนี้แหละ ทำให้เขารู้สึกว่าขาดการดูแล ประการที่3คือ ความรู้สึกสูญเสียตัวตน ผู้ที่มีอายุเกิน 70 ปี มักจะรู้สึกตัวเองว่าตนนั้น ไม่ใช่คนสำคัญแล้ว ไม่ใช่เป็นผู้นำอีกต่อไป กลายเป็นคนอื่นนำ บอกเขาให้ทำตาม ยิ่งถ้าสุขภาพไม่ดีด้วย ต้องให้คนอื่นมาดูแล เขาก็จะยิ่งรู้สึกว่าตนเองไม่ได้เรื่อง ไม่ได้ดั่งใจ รู้สึกอับอายว่า ตนนั้นทำอะไรไม่ได้ สูญเสียเกียรติยศ สูญเสียเกียรติ และกลายเป็นภาระของลูกหลานไป มักจะมองสังคมไร้ค่าไร้ความหมาย หดหู่ห่อเหี่ยว ลักษณะแบบนี้ ถ้าไม่สามารถปรับสภาพจิตใจของตัวตนเองแล้ว ก็จะทำให้สถานภาพย่ำแย่ลงไปกว่าเดิมมากนัก ต่อไปเป็นหนทางที่แก้ไข มีด้วยกันหลายๆประการ แล้วแต่จะชอบแบบใด ต่อไปที่จะพูดต่อไปนี้เป็นเพียงแค่ตัวอย่างทั้งนั้น ที่จะนำไปใช้กับชีวิตผู้สูงวัยได้ อย่างเช่นว่า การเอาใจใส่คู่ของตนเอง เอาใจใส่ดูแลคู่ของตน รักษาถนอมน้ำใจกันไว้ สร้างความตื่นเต้นความน่ารักกับคู่ของตนเอง ไม่ต้องไปสนใจเลี้ยงดูลูกหลานมากนัก หรือวิตกกังวลเกี่ยวกับลูกๆของคุณ รักตัวเองให้มากขึ้น จงจำไว้ว่า คู่ของคุณคือของแท้ที่อยู่ด้วยกันกับคุณนั่นแหละ เป็นคู่ทุกข์คู่ยากที่แท้จริง จงถนอมน้ำใจเขาไว้ให้ได้ ประการที่สองก็คือมีบ้านเป็นของตนเอง บ้านใหญ่บ้านโต แต่ไม่ใช่ของตัวตนเองก็ไม่มีประโยชน์อะไร อายุมากแล้วควรมีบ้านที่เป็นของตัวตนเอง แม้จะเป็นบ้านที่หลังเล็กๆ เอาไว้คอยหลบแดดหลบฝน กำบังพายุเป็นที่พักพิงสงบที่ไม่มีใครจะมาไล่เราออกไปได้ บ้านของพ่อแม่มักจะเป็นบ้านของลูกๆเสมอ แต่บ้านของลูกๆอาจไม่ใช่บ้านของพ่อแม่ก็ได้ ดังนั้นคนเราเมื่อแก่แล้วต้องมีบ้านเป็นของตัวเอง เพราะบ้านเป็นที่สุดท้าย เป็นรังที่ที่เราจะได้พักผ่อน เป็นพื้นฐานที่ต่ำที่สุดที่ทุกคนที่แก่แล้วต้องมี ประการที่3คือมีเงินก้นถุงไว้บ้าง คนแก่แล้วไม่ควรที่จะแก่แบบมือเปล่าๆ คือแก่แบบที่ไม่มีอะไรติดตัวเลย แม้เงินจะไม่ใช่แก้วสารพัดนึกก็ตาม แต่การไม่มีเงินหรือว่าสมบัติอะไรเลยนั้น เป็นความประมาทที่ให้เกิดขึ้นไม่ได้โดยเด็ดขาด เมื่อแก่แล้ว อย่าขี้เหนียวกับตนเองมากจนเกินไป อยากกินอะไรก็กิน อยากไปเที่ยวไหนก็ไป อยากมีความสุขอะไรแม้เล็กๆน้อยๆ ก็ให้ตนเองมีความสุขนั้นทันที ต้องรู้จักการใช้ชีวิตให้เป็น แต่อย่าลืมว่าเหลือเงินให้กับตัวเองยามฉุกเฉินที่จำเป็นต้องใช้ด้วยนะ ประการที่4คือมีสมบัติชิ้นสุดท้าย สมบัติชิ้นสุดท้ายคือสุขภาพที่ดี สุขภาพที่ดีก็คือสมบัติชิ้นสุดท้ายที่มีค่าที่สุดของชีวิตมนุษย์ทุกคน และยังเป็นสมบัติของบุตรหลานอีกด้วย ช่วยลูกหลานประหยัดทั้งเวลาและทรัพย์สินเงินทองของเขา เมื่อเรามีสุขภาพที่ดี การมีสุขภาพที่ดีแล้ว จึงสามารถมีชีวิตที่ดีได้ ใช้ชีวิตอย่างมีความสุข และไม่เป็นภาระแก่ลูกๆหลานๆต่อไป ประการที่5มีเพื่อนเก่าๆ เพื่อนเก่านำมาซึ่งความชื่นบาน จงหาเวลานัดเพื่อนๆไปเที่ยวด้วยกันเดินป่าท่องเที่ยว แม้กระทั่งการเล่นไพ่ฝึกสมอง คุยแบบสร้างสรรค์ทำนู่นทำนี่ คนที่วัยแก่แล้ว ทำในสิ่งที่เคยฝันอยากทำ แต่ไม่มีเวลาทำ จงทำตามฝันนั้น แม้จะแก่แล้วก็ต้องมีคู่ หรือมีคนที่รู้ใจอยู่ใกล้ๆ มีเพื่อนร่วมกัน เราจะไม่รู้สึกเปล่าเปลี่ยวเหงาหงอย แต่จะมีชีวิตที่ดี ความร่าเริงสนุกสนาน มีความสุขสมอารมณ์หมายนั่นก็เพราะมีเพื่อนเก่าๆนี่แหละ ประการที่6มีความสุขตลอดชีวิต เหนื่อยมานานแล้วทั้งชีวิต เครียดมาก็ตลอดแล้ว บัดนี้เป็นเวลาที่จะใฝ่คว้าหาความสุขที่ตนเองได้ใฝ่ฝันไว้ ให้ทุกวันเป็นวันแห่งความสุข อย่ามัวทำแต่งาน จงให้กำไรชีวิตของตนเองให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ คำแนะนำทั้ง6ประการที่กล่าวมาแล้วนั้น ถ้าท่านได้ไปทดลองทำให้ครบ ท่านก็จะเห็นผล และทุกๆวัน ชีวิตของท่านที่มีอายุเกิน 70 ปี ก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป และความคิดที่ว่าเราแก่แล้ว ไม่มีประโยชน์แล้ว ความคิดเช่นนี้จะค่อยๆจางหายไป ยิ่งแต่งกายให้ทันสมัยขึ้น ท่านก็จะยิ่งดูหนุ่ม ยิ่งดูสาวขึ้นทุกๆวัน รวมทั้งท่าทีในใจทัศนคติอารมณ์ สุขภาพก็จะเริ่มเปลี่ยนแปลงไป และจะดีขึ้นเรื่อยๆ อย่างไม่น่าเชื่อเลยทีเดียว ช่วยกดติดตามและกดแชร์คลิปนี้เพื่อให้ธรรมะเป็นทานได้บุญจากการให้ สาธุเจริญในบุญขอบพระคุณสวัสดีครับ